อนุโมทนา กับคุณโยมดรหัทยา
สวัสดีค่ะ ดิฉัน
เพื่อสกุล
แม่แจงชื่อศันสนีย์แสงทอง
ร่วมบุญอุปถัมภ์ โครงการสามเณรหนึ่งหมื่นบาท
วันนี้ ได้มีโอกาส
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุกเกษมธนากุลและครอบครัวห้าพันบาท
มาร่วมบวชเณรภาคฤดูร้อนกับลูกชายชื่อเด็กชายอภิโชครังสีมาการ
โมทนานางสาววนิษฐาแก้วกัลยา
ที่วัดคีรีวันปากช่อง
คุณมาริกาอินทรีสังวรคุณกนิกามีสวัสดิ์
วันนี้ มีเณรทั้งหมดที่ได้บวชประมาณยี่สิบห้ารูปค่ะ
ร่วมบุญสี่พันบาท คุณอภิโชติรังสีมาการคุณสันสนีแสงทอง
ดิฉันรู้สึกดีใจมาก ที่ได้ ร่วมบุญในครั้งนี้
เด็กชายอภิชัยรังสีมาการ
เพราะว่าวัดนี้
นายชลันทองนายชยธรแสงทอง
ได้บวชเณรทุกปี
ห้าพันบาท
ทุกๆปีจะมีจำนวนเป็นร้อยๆรูปแต่ด้วยสถานการณ์โควิด
พระอาจารย์วิศวทัศน์มณีปัทมเกตพระอาจารย์สุผู้
ก็จะต้องจำกัดจำนวนค่ะ
เจ้าว่าวัดคีปากช่องสุผู้ร่วมบุญสองพันบาท
แล้วก็จะต้องเว้นระยะห่างแล้วก็จะต้องจำกัดกำจัด
คุณแม่กมล
จำกัดจำนวนคน
ขันรัก
ดิฉันก็ดีใจ
ชาติสุพงษ์และครอบครัวสองพันบาท
แล้วก็ถือโอกาส ในการที่ได้บวชลูกชายในครั้งนี้
สจณัฐพัฒน์อนิวัฒน์กุลชัยคุณอรัญพัฒน์ภูเวียงแก้วและครอบครัวสองพันบาท
พอดีว่าช่วงนี้คุณแม่สามี ได้เสียชีวิตลง
คุณแม่เกศรประสบศิลป์และครอบครัว
เมื่อวันที่สิบเอ็ดค่ะ และได้มาสวดพระ
หนึ่งพันบาท
อภิธรรม
คุณชูชาติ
วันที่สิบสองถึงวันที่
คุณเพชรราเหลืองจารุคุณเชียงเจ๊แหม่มและครอบครัว
สิบเจ็ด ค่ะชื่อคุณแม่ชุนหงแซ่เตียว
สองพันบาท
ดิฉันเองก็ได้ขอถือโอกาส
ร้านรองเท้าเจริญศิลป์และครอบครัวหนึ่งพันบาท
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้
ซึ่งรายนามเจ้าภาพมีกว่า
ให้กับคุณแม่ชุนหงแซ่เตียวค่ะ
หลายแผ่นด้วยกันนะท่านทั้งหลาย
ดิฉันรู้สึกดีใจมาก
ในโอกาสนี้ก็
เพราะว่าคุณแม่ชุนหงชอบทำบุญที่วัดนี้มาเป็นเวลาเกือบสามสิบปีแล้วค่ะ
รอความพร้อมเตรียมอนุโมทนา ในการที่ทุกคนทุกท่านได้ร่วมกันอุปถัมภ์หนึ่งสิ่งในการจะ
ท่านเป็นสะพานบุญเชิญชวนทุกคน
จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ยจะขาดไปไม่ได้เลยในไม่ว่าจะเป็นกำลังคน
ทำบุญที่วัดนี้ท่านรักวัดนี้มาก และได้ความเมตตากับ ท่านเจ้าคุณเหมือน
กำลังทรัพย์แล้วก็กำลังแรง
มาช่วยในการ
กำลังสถานที่ด้วยที่จะ
ฟังสวดพระอภิธรรมทุกคืนค่ะ
มารวมเข้าด้วยกันให้เกิดงานตรงนี้ขึ้นไม่ใช่เรื่องง่ายท่านทั้งหลาย
ดิฉันรู้สึกปลื้มใจมาก
มีค่าใช้จ่ายต่อวันเรียกว่าสูงเหมือนกัน
ใน ในการบวชในวันนี้ดิฉันก็ขอ
นอกจากจะ อุปถัมภ์ข้าวปลาอาหารสามเณรน้อย
ผลบุญ ส่วน ผลบุญ
ที่จะเข้าโบสถ์เนี่ยยี่สิบห้าคน
ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแม่ชุนหงแซ่เตียวค่ะ
ก็ยังมีข้าวยากรมีพี่เลี้ยงรวมกว่าสามสิบ
แล้วก็ขอดีใจมากขอให้ทุกคนได้ร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ณวัดคีรีวันแห่งนี้ ก็รวมรวมแล้วประมาณเกือบห้าสิบหก